สวัสดีค่ะเที่ยงนี้ก้าวทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณนะคะ รายการของเรามีการยกตัวอย่างการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือสำหรับการค้าและการบันเทิงมาแล้วหลายแอปพลิเคชันนะคะ เที่ยงนี้จะมายกตัวอย่างแอปพลิเคชันสำหรับงานด้านสังคมกันบ้างค่ะ หน่วยงาน Unicef หรือว่าองค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติทำงานให้ความช่วยเหลือแก่เด็กๆ เริ่มมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ปัจจุบันมีการพัฒนาแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ และบนโซเชียลเน็ตเวิร์กสำหรับช่วยงานหลายด้านเลยนะคะ ทั้งเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูล และเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเด็กๆ ที่กำลังอยู่ในสถานการณ์วิกฤตค่ะ เริ่มด้วยแอปพลิเคชันแรกกันเลยนะคะ แอปนี้ชื่อว่า Help App ค่ะมีการใช้งานกันแล้วที่ประเทศฮังการีเพื่อเมื่อเด็กๆพกโทรศัพท์มือถือไปตามสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็พบว่าเกิดความไม่ปลอดภัย สามารถกดปุ่มบนแอปพลิเคชัน ระบบจะส่งตำแหน่งที่เด็กอยู่บน จี พี เอส ค่ะ จากนั้นก็สามารถโทรออกไปหาหน่วยงานช่วยเหลือ หรือว่าโทรหาผู้ใหญ่ที่เชื่อถือได้นะคะ เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป โดยสามารถตามตัวเด็กๆได้นะคะจากตำแหน่ง จี พี เอส นั่นเอง มาดูแอปที่ สอง กันบ้างนะคะ แอปนี้ชื่อว่าแอปที่จะให้ความช่วยเหลือบน Facebook กันบ้างนะคะ สามารถให้ความช่วยเหลือบุตรบุญธรรมเสมือนจริงนะคะที่มาจากทั่วโลกเลยค่ะ ผ่านทาง Facebook บุตรบุญธรรมเสมือนจริงของเราเนี่ยนะคะ จะส่งข้อความมาเพื่อที่จะขอเงินค่าหนังสือเรียนบ้าง ค่าวัคซีนหรือว่าค่าอาหารเป็นต้น ข้อความนี้ก็จะถูกแบ่งปันไปบน Facebook ด้วยนะคะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมรับบุตรบุญธรรมแบบเสมือนจริงมาเลี้ยงได้เช่นเช่นกันค่ะ แอปพลิเคชันต่อไปช่วยให้เราสามารถ
For Good app. There is a common habit.
บริจาคเงินได้ง่ายๆ ผ่านทาง Android Phone นะคะ
We all lend little amounts of money to friends.
ชื่อว่า Repay for Good ค่ะ ก็จะเป็นการนำเงินที่เพื่อนๆของเราเนี่ย
The Unicef Repay for Good.
ติดเงินเราอยู่เนี่ยนะคะไปบริจาควิธีการทำงานไม่
How does it work?
ยากเลยนะคะ
Choose your friend who owes you money.
ติดตั้งแอปพลิเคชันบนมือถือ เลือกราย ชื่อของเพื่อน
Set the amount of money.
ที่เขาติดเงินเรานะคะ ซึ่งก็คงเป็นเงินจำนวนไม่มากนะคะ จาก นั้นก็เลือกองค์กร
Choose one of
Unicef ที่ต้องการบริจาคค่ะ จากนั้นส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาเพื่อนคนที่ติดเงินเรานะคะ ในข้อความก็จะระบุว่าเธอยังติดเงินฉันอยู่ แต่ไม่ต้องคืนนะ ขอให้นำเงินนั้นไปบริจาคที่ Unicef ตามลิงก์ที่ส่งมา
Your amount via PayPal to the UNICEF project you have chosen.
ค่ะ มาดูแอปสุดท้ายนะคะแอปนี้ชื่อว่า
App showcases imagery that documents the lives of children around the world.
UNICEF Photography ค่ะ เป็น แอปที่ให้ ข้อมูลรูปภาพของเด็กๆ ที่รอความช่วยเหลือจากทั่วโลก
It shows their joys and challenges, as well as UNICEF's work to advance and protect their rights.
พร้อมคำอธิบาย และก็ยัง สามารถแชร์ภาพไป บน Facebook Twitter ได้ด้วยนะคะ รวมทั้งยังส่งเงินบริจาคผ่านแอปพลิเคชันได้เช่นกันค่ะ
View images in full screen, read captions, share photographs,
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างที่น่าสนใจ
and explore where in the world they are.
นะคะหากว่า เราต้องการพัฒนาแอปพลิเคชันมาใช้เพื่อ การทำงาน
Photos of the week are chosen by the editor.
และยิ่งทำให้เราใช้ประโยชน์ได้จากโทรศัพท์มือถือมากขึ้นด้วยค่ะ ปิดท้ายกันนะคะในช่วงของพาเหรดไอทีน้องแปมรออยู่แล้วนะคะ และกลับมาพบกับรายการข่าวไอทีได้ใหม่ทุกวันอังคารและพฤหัสบดีค่ะ เที่ยงนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ นักวิจัยอิตาลีเตือนไวรัสตัวใหม่ที่แพร่ระบาดผ่าน Facebook ค่ะ โดยเริ่มจากการหลอกให้เราคลิกลิงก์ไปดูวิดีโอจากเพื่อน เมื่อคลิกไปแล้วจะต้องติดตั้งโปรแกรมลงในเบราว์เซอร์ ทีนี้ก็เสร็จมันละสิคะ ไวรัสจะเข้าไปขโมยรหัสผ่านต่างๆ รวมทั้งรหัส Facebook ของคุณ เพื่อส่งต่อไวรัสไปให้เพื่อนของคุณทันที แถมยังกีดกันไม่ให้คุณลบมันออกได้ง่ายๆ คาดว่ามีผู้โดนแล้วกว่า แปดแสน คน ดังนั้นที่หลังดูดีๆ อย่ายอมโหลดแอปที่เราไม่รู้จักนะคะ Facebook เผยครั้งแรกปีนี้มีรัฐบาล เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศ ส่งหมายร้องขอดูข้อมูลผู้ใช้ Facebook สำหรับดำเนินการตามกฎหมายรวมกว่า สามหมื่น ครั้ง มากที่สุดคือรัฐบาลสหรัฐกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง ส่วนรัฐบาลไทยของเรายื่นขอไป สอง ครั้ง รวม ห้า บัญชีค่ะ